น้องพี่ฟังเพลง Rain on Me ยังครับฟังแล้วครับพี่คิวแมน เคยฟังมีคนส่งให้ฟังลงไหนดีวะ ไม่นัดไหม
สักที่ขอให้ได้เล่นแค่ไหนอีอ่ะ
ไม่นัดไหมเราจะได้ฟาร์มฟูๆหน่อย
ตรงไหน แล้วแต่ up to you
ไม่นัดเดี๋ยวเราได้ฟาร์มหลายที่ไงไม่ใช่อะไร
ตีไรตีเต็มทีมยังไม่ต้องการ
อะไรดัดอ่ะ
เออตอบบอกว่า .a
ตอนนี้ต๊อปอยู่ไหนอยู่แคมป์เหรอ
ไม่ใช่อยู่บ้าน
ให้เป็ดสวัสดีครับ มิดเจนนี้มีโอกาสไหมครับ มันมีโอกาสเสมอฮะ มันไม่ใช่เราเป็นคนเลือกครับ ไอ้เบอร์หนึ่งเป็นคนเลือกอยู่ที่มัน
เฮ้ยกูเห็นไอ้ตรงนี้มันเป็น5แยกเลยเหรอวะอ๋อเออวะถูกละ
อะไรห้าแพร่ง
เออ5แยก
ให้เป็ดสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วย
อุ้ยเฮียคนลง 1 2 3กูเห็น3คนอะ ลง
แล้วโหทำเฮียอะไร
เฮ้ยพี่กินมาลงกับพี่ป่ะน่ะแล้วพี่จะ
ลงกับกู ให้พี่หนีปะพี่หนีพี่หนีให้พี่หนีให้พี่หนี
ก็โหเฮียอะไรวะ สามคนบอกโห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 
สบาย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 
มันลงที่เดียวกันโอ้โหงี้เราล้อมแล้ว
เออ
มันออกไปไหนไม่ได้เลยนะเว้ยเงี้ย
ตัวให้2มีของให้8
นั่นแน่
เอ๊ะ
แบบ
ไปเอาอีกห้า
เออ ถ้ามึงไปเอามาอีก5ของกูก็ไปเอามาอีก10
นั่นแน่มีข่ม
เออ
ตายก่อนเลย
เข้าไปถึงสถานการณ์จริงไอ้เหี้ยตายหายกทีมไปสัตว์
จะไปเอามาอีก5เลยเอาตอนนี้เอาให้
โอเค
เออเอาให้รอดก่อนเออใช่ใช่ผม
ชนะก่อน
ไม่ถ้าอย่างเงี้ยมันเงี้ยมันจะมาทิ่มหน้าพี่ก่อนนะเว้ย
พูดถูก ไม่ไปไม่ได้พี่จะมาค้ำเนินขวาเป็ด
ไม่มันจะมาทางขวาผมพี่
อ๋อโอเคครับหมายถึงว่าแบบมันจะชาร์จใช่ไหมความน่าจะเป็น
ถ้ามันจะชาร์จมันจะมาทางนี้เนี่ยทางที่พี่มาดักเนี่ย
นี่ไงพี่อยู่หน้ามันละ
โอเค
เกือบแบบเกือบเลยเกือบแล้ว
เกือบโดนนะดิ
เกือบน็อก
เกือบน็อกเกือบน็อกไอ้จัด
อ๋อ
เจ็บอีกหนึ่ง
อยู่ไหนบ้างวะบีพี่ไม่เห็นใครเลยวะบี
คุกกี้ อยู่หลังโกดังพี่มันอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านนอกพี่สามตัวสามตัวโอ้ยเจ็บอีกเข้าหัว
หลังโกดังใช่ปะ
โอเค
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
น็อก เป็นไงอ่ะ
เป็ด
น้อย
ต้องเจ็บ
พี่วิ่งมาแล้ว
หนึ่งน้อย
อีกสอง
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
หนึ่งน้อยหนึ่ง
อีกหนึ่ง
น็อกสอง
เจอ
ก็เจ็บเหมือนกันถ้าไม่มียา
หน้าพี่หน้าพี่พี่ระเบิดใส่มัน
อ้าว
หมดละ3ตัว
อะไรวะ อะไรของเขาวะเฮีย
โน่ DUCKMANZ ระเบิดว่ะ
เพื่อนเจ้าอยู่ไหน เพื่อนเจ้าอยู่ไหน
เฮีย
ไอ้ที่นั่นมันกากแน่เลยว่า
มันมี SLR ด้วยอ่ะ
<laughs> ไอ้สัตว์เหมือนมึงด่าเขาอะ
ไอ้ตัว SLR กูเป็นคนยิงนะเว้ยตัวนั้นอ่ะ
ไม่ฟังมี SR สองกระบอก SR สองกระบอก
ไหนไหนไหนวะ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 
SR ศพนี้นี่มีกระบอกมีกระบอกนึงบีไปเอาเลยพี่ไม่เล่น มาร์คสองครับชั้นหนึ่ง
อ้าว
<laughs> มีสองกระบอก
ไหนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
นี่กระบอกนึงอยู่นี่บีโอเคโอเคเอาไปเล่นเลยพี่ไม่เล่น
เอาลูกเขียวไอ้
นี่
ผมมีกระสุนเขียวเหลือนะ
ได้ กระสุน
โคตร
อยู่
ทอง
สวยโดนระเบิดเสร็จ
300เอาปะบี
80เอาพี่เอากระสุนทองแบ่งด้วย
เอาอะไร
ปลาสองลูกโดนสองลูกเลย
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยปีนขึ้นไปอะเจอเลย
เข้า
บันไดอะ
นี่มา
มันเหลืออีกคนหนึ่งนะเว้ยระวัง
มึงเป็นเหี้ยอะไรอะ
เอาขวานชื่อมันไงเมื่อกี้ มันชื่อข้าวดิมา
<laughs> อยู่ดีก็ขึ้นมา
ไหนวะพี่
ทำไมไอ้เหี้ยกู
ด้าน หลังด้านหลังกลมๆอ่ะ
พูดกับตัวเองกูผิดอะไรวะ
เห็นยัง เห็นยัง
ใครจะไปรู้ว่าพูดอะไร
วิ่งไปข้างหลังเออมันจะมีกล่องซ้ายเออ
อ๋อเห็นแล้วพี่ แม่งลึกลับยังวะ
อย่าให้ผมเม SKS แล้วแต่ AKS ผมจะไม่ได้ไลฟ์เวทละจะได้เก็บแท่ง
เฮ้ย
ไลฟ์เวทมันนิ่งไปวะไอ้เหี้ยมันกูดึงลงดินวะ
อะไรที่น่าตกใจมาก เจ็ดลูมันนิ่งไป
มันนิ่งไปนะฮะ
เอาคูณสองไหมโบ
แบบ มันอะไรอะไรมันก็ดูง่ายนะ
ไม่เอาพี่ ถ้ามันนิ่งไปจริงๆไอ้สัตว์ก็ลองยิงดิแม่
ก็
นั่นก็พูดไปงั้นแหละไอ้บี
ถ้ายิงได้อ่ะ
เออ
ก็โอเคอ่ะปืนมันก็ดีนี่
พวกมึงเป็นกล้วยวะยัดแม่อยู่เฉยไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยฮะ
ไปหนึ่งไอ้เป็ดแหละ
ทางมือละคู่อ่ะ ไม่ต้องพูดก็ไม่มีใครหาเป็นใบหรอก
นั่นแน่
เข้าใจไหมเป็ดไอ้สัตว์
น่ากลัว
เออ
ไอ้เหี้ยดิแม่ง
กิฟแดงโบ
เป็นเหี้ยอะไรของแม่งไว้อ่ะ
เอาปะ
ไม่เอาพี่
<laughs> เออเป็นไรวะ
กิฟแดงใครเอาเปล่า
เอาครับ
ทุกคนเออเก็บมาให้ละ
ผมเอาครับ
ครับผม
จะได้ชักโขบไกลอ่ะ
จะได้แม็กซี่ 10ไปแล้วเนี่ย
โอ้
มีขบไกลมี
ฟู
แท่งดำเหลือนะเอาปะ
ตัวท้ายไปไหนวะเนี่ยกูโดนฉกตายอีกวะเนี่ย
เอาแท่งดำหรือว่าเอาอะไรบี
บอลกิฟแดง
ไม่แต่เห็น
เอากิฟแดงนะ
โดนฉกตายอีกแน่เลย
มันลงแค่มันเห็นมัน
เออ
เล่นกิฟแดง
ลงแค่นั้นนะเว้ย
เอ้ยเราเห็นอารมณ์แค่นั้น
เอามัน กู ว่าตัวแต่เราโฟกัสแต่มันไงเข้าใจปะ
กูว่าตัวท้ายมันหลุดเว้ย
ตัวท้ายมันอาจจะไปลงแถวนี้เราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ชิปแพดเหลือครับชิปแพดเหลือครับ
กูว่ามันหลุดกูว่ามันหลุด
อ่า
เอาครับ
เออใครจะปาปืนเก็บมาให้ด้วย
เอาหมดทุกอย่างครับ
กะหรี่ใครเอาไหมครับ
โอ้ยชอบอย่างเนี้ย พี่แพ้ผมไม่เอานะ
มีว่าโกมีว่าโกมีว่าโก
<laughs>
พี่แพ้ผมได้เอ้ยตัวนี้ใครฟาร์มอ่ะ
ไม่รู้
ไหนไหน
เนี่ยตรงนี้กูอยู่เนี่ย
ไม่รู้
ไม่ใช่พวกเรานะ
โอเค กิฟได้ผมได้แล้วพี่แต่ว่าผม
โอเค
คือมันก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนไม่ได้ฟาร์มอ่ะแต่ว่ามันมี ปืนเขียวที่ไม่มีลูกกระสุนอยู่
<laughs> ก็มีคนฟาร์มมาแหละ
ลูกกระสุนเขียวอาจจะบักลงเข้าไปใต้ดิน
เออมันอาจจะบ้างลงใต้ดินไงมันมีดินตรงนี้ด้วยอ่ะ
<laughs> อ๋อเออคิดในงานในแง่ดีไหม
เออ
ไม่มีคนหรอก
คนเราต้องมองโลกในแง่ดี ที่แผ่นไม่มีใครเอาเนาะเกทิ้ง โอสามไม่มีใครเอาเนาะเกทิ้ง
มะ ม้าเขียวพี
คุณฉี่เหยื่อ
มอไซค์ม้าเขียวพีมอไซค์เอาได้อยากได้หน้าปืนกับเพิ่มแม็กอีกอันหนึ่ง
เอาคนสี่กูเอา
ผมอยากได้เพิ่มแม็กอีกอันหนึ่ง
เอามาใส่ AK หน่อยดิหน้าปืนไม่มีเลย
มาใส่ SLR
คนสี่ไม่เอาแล้วไอ้บี
โอเค
อุ้ยมีรถสองคันแล้ว หลอมละ
โอเคครับ
เฮ้ยนั่นก็รถเหรอรถสามคันเหรอ
เยี่ยม
นั่นมอไซค์เหรอ
เยี่ยม
ไม่ใช่นั่นพุ่ม
เยี่ยมจริงจริง
TI 10รอเราอยู่ แกประกาศยกเลิกแล้ว
ใจสิบรอเราอยู่
ยายรอปีหน้าอย่างเปื่อย
อ้าวทำไมอ่ะ เพราะว่ามีโควิดอะเหรอ
โควิดอ่ะเออ
ก็เลยแบบว่าให้ไปรอปีหน้าอีกปีหนึ่งเลย
ใช่
อ๋อเย็นลูก แต่มันก็เหมือนข้อเสียได้ข้อดีแต่ใครที่ยังไม่พร้อมก็ได้มีเวลาฝึกอีกปีนะ
ก็จริงอ่ะ
ส่วนที่ใครที่มันพร้อมอยู่แล้วแบบพร้อมจัดเลยก็ ข้อ
ฟอร์มแบบทีมที่ฟอร์มกำลังดีอ่ะ
มันแต่มันจะกลายเป็นข้อเสียเว้ยเพราะมันไม่ชัวร์เว้ยว่าแบบฟอร์มจะดีอย่างเงี้ยไปอีกหนึ่งปีเปล่า
ก็นั่นแหละมันเป็นไอ้เหี้ยนั่นแหละ
แต่อันนั้น คือข้อเสีย
มันเป็นข้อเสียที่ทีมที่แบบฟอร์มกำลังดีอ่ะ
เออนั่นคือข้อเสียของไอทีมที่ฟอร์มกำลังดีก็คือ
แน่หรอกโดต้าฟอร์มมันยังไงอย่างนั้นกันอยู่แล้วอะ
แม่งไม่ชัวร์ ใช่เหรอ
ใช่อ่ะมึงดูฟานาติกดิแม่ ช่วงนี้ยังมาไอ้สัตว์
เขาเปลี่ยนตัวเว้ยเขาเปลี่ยนตำแหน่งกันด้วย
ใช่อ่ะก็เพิ่งมาจะมาช่วงนี้ไอ้เหี้ย
ดูทีมอื่นนี่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยดิ
ไม่เว้ย
แม่งก็อยู่อย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ยแม่งก็โหดอยู่อย่างนั้นน่ะ
อารมณ์พิมพ์มันจะเป็นเหมือนแบบว่าแบบพอแบบ
เฮ้ย
หนึ่งปี
อะไรบี
บ้านกูฟาร์ม
เขา
เอว
<laughs> เขาศึกษาได้อะ
ระวังด้วยพี่บ้านผมมีหมวกหนึ่งหมวกกากอะ แต่มันไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ออกไปอะกูว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
บ้านนี้บ้านที่พี่อยู่ไอ้ข้อมากูเช็คยังบี
มึงคิดมาก
ขอบคุณดาว25ดวงด้วยครับ
ผมเช็คแค่บ้านที่พี่อยู่อะผมเข้าคอกม้านั้นก่อนนะผมยังไม่ได้เช็คหลังอื่นเลยผมเข้าหลังนี้หลังที่สองเนี่ย
แจ็คใจขอบคุณครับ คุยเรื่องอะไรกันรีพอร์ตเลย
มาไหนพี่ชั้นสองว่ะ
ชั้นสองเช็คยังมึงอะ
ยังพี่
โอ
อยู่ไหนพี่
นี่ไอ
้ย
เจ็ดแค่แม่งพีคแบบแม่งเอี้ยวคอมาเลยอะเข้าใจปะ
ไอ้สัส
รอเลยรอเอ้ยคอรอแล้ว
เจ็ดแม่
เออมันเอี้ยวคอรอกูเลยอะไอ้เหี้ย
ดีนะมันใส่ไอเนี่ยหมวกมา
ไอ้สัตว์
เกือบปิวแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเอี้ยวคอรอเลยอะไอ้เหี้ยดีนะไอ้สัตว์ซูมยิงทันพอดีไอ้เหี้ยเกือบตายนะกู
เกือบแล้วเกือบตายหงแล้วไอ้สัส
หมุนจริงๆนานๆทีหมุนอยู่หรอ
แม็กดำไหน
มันจำไม่มีนะ
ไม่เหลือแล้วเหรอ
อืม
โอ้เชด มันฟาร์มรอเราวะเนี่ยตัวเนี้ย
เอาไปใส่อะไร SR พี่
โอจีแชมป์เก่าอย่างกาวเลยตอนนี้ใช่หรอ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมรีบพี่
นี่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 กูใช้มินิเอาไปเลย
โอจีตอนนี้เล่นไม่ดีหรอ
ฟอร์มมันกาวไปกาวมามันเปลี่ยน line up ตั้งมันเปลี่ยน
ไม่มัน line up ไอ้เหี้ยมีคนหนึ่ง
line up หลายคนไง
ping 200ไอ้สัตว์
ไอ้บอ
ใช่หรอ
เออ
เออ
มันเปลี่ยน line up หลายคน OG อ่ะ
มันเดี๋ยวท็อปสันเนี่ยก็กลับมาแล้วท็อปสันกำลังเที่ยวอยู่
ไปติดเมียไอ้เหี้ย ติดเมีย
ตรงกู ตรงกูก็มีคนฝาก
ติดโควิด
แต่ว่า line up ใหม่มันโหดสัตว์เลยนะ
โอ้ดิอยู่ที่ว่าจูเนียนได้หรือเปล่าแค่นั้นไอ้สัตว์ โอเคของ player มันของจริงอยู่แล้ว
เดี๋ยว ถามจริง
ไม่มีรถ โน่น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 
นักแมน
อ้าว มึง
โอ้โหไอ้สัตว์
โน่นโน่นโน่นไอ้เหี้ยโน่นเลย
มึงก็น่าจะเห็นว่ามอไซค์สองขับไปแล้วตรงนี้มี3คนไอ้สัตว์ โอ้โห
ไอ้ มึงลืมผู้เล่นเจน4เราได้ไงวะยัดแม่ง
ไอ้เหี้ยไฟผิวเลยเหี้ย
บ้านนี้ว่าง
ผู้เล่นเจน 4 ไม่เคยอยู่ในสายตาเลยใช่ไหม
บ้านนี้ว่าง
สัตว์
กูก็นึกว่าแม่งมีรถไอ้สัส
บ้านนี้ก็ว่าง
นาแบกยิงแอนนาเล่นแบบตามเบต้าเลยอะแต่ไอโอนี่คือแม่งสุดจริง คือมันทำให้รู้ว่าแม่งโหดอะ ไอโอแคลรี่เฮีย
โอ้ดาว90ดวงจากพิชิตชัยขอบคุณครับ
ไอลูกแก้วมหัศจรรย์
มาร์คสามคือ
เป็นตัวที่ mark สามก็ไม่มีคนที่กูส่อง
โอเค
mark สี่ก็ไม่เห็นคนมึงขับไปได้เลย mark สามเพิ่งมีคนขับอย่างงี้
โอเค
แต่ mark สามบนเขาว่าไม่มีคนไปส่องต่อได้รถยัง drop
ไอโอวิน6แพ้0ใช่เหรอ
เออก็สั่นแล้ว แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดแม่งคือนั่นแหละ ไอ้นาแม่งอุ๊ย โอเค
โอ้โห
ไม่ดงไม่ดูเลยลงรถน่ะ
โอ้โห
ก็คือไอ้นาแม่งเล่น dot เป็นงานอดิเรก
ไปบอ
อ๋อเย็นดู
เออมันเล่น dot เป็นงานอดิเรกอะ
ขับรถนี่แม่งกว่าจะมาถึง เหนื่อยเหลือเกินในแบบนี้
ไอบีมันไม่มาหรอกครับมันเลือกได้แต่มันเลือกที่จะไม่มา
เรื่องอะไรวะ
ไปMITH ธนวัฒน์ไง
หนอ ไปละกูไปหาคูณก่อน หาคูณ8
คนดาวหนึ่งเราด้วยจากชินพัฒน์ด้วย
ไม่ปากปืนเลย หาปากปืนก่อน
แล้วทุกคนผมชื่อแก๊ป
เก็บไปใช้ก่อน
สวัสดีทุกคนด้วยนะเปิดลีกเริ่มวันที่26
ฝั่งแรกก็เกาะสามเลยวะดี
เฮ้ย <coughs> มีรถจะระเบิดอยู่ตรงหน้ากู
ที่มันขับไปเปล่าที่กูบอกมึงอ่ะ
มันเป็นรถไอ้เนี่ยรถดอมอ่ะ
เออมันเปลี่ยนรถแหละกูว่ามันเปลี่ยนรถไป
บ้านนี้ว่างว่ะไอ้เหี้ยบ้านมังสองอ่ะ
อยากขึ้นเขาก่อนอ่ะอยากเห็นเยอะ
ขึ้นมาสามเลยไปเลย
เอาขึ้นเดี๋ยว
ๆเออกูจะขึ้นเขาแล้ว เอา
กูมายึดตรงนี้ไว้เฉย
พี่เรามอไซค์ทิ้งไว้ไหนวะ
นี่
ไม่มอง
เฮ้ยมีรถ
เว้ยมึงชิบหาย
ไม่เห็น
ขับไปอย่างงี้มีรถขับไปอย่างงี้นี่อย่างงี้
เฮีย
พี่กินถ้าเราเจอบนเขานอนอยู่สี่ตัวทำไงอะ
<laughs> ก็เรียบร้อยอ่ะไอ้เหี้ยเตรียมกดออกเกมเจอกันพับอีก
เฮ้ย มันขับไปมันขับขึ้นนี่มันจะขับขึ้นนี่ถ้าให้พี่เดานะดูจากการที่มันขับมาอย่างเงี้ย
ไอบีไป
เฮ้ยโผถ้างั้นเราขึ้นไปดักได้ดิ
อะไรอย่างเขาจะบอกไอบีไปก่อนเลย
มันน่าจะไปมาร์ค4นะ
โผมาโผ
ไปพี่ไปก่อนเลยผมจะดูที่
เออเดี๋ยวพี่ไป
แต่มันน่าจะมีคนขึ้นไปก่อนแล้วนะเพราะรถที่พี่เห็นก่อนหน้านี้เป็นรถดอมแต่รถที่พี่เห็นอันนี้เป็นรถจี๊ป
ครับเดี๋ยวพี่ขึ้นมากับพี่
บ้านกลางวงไม่มีคนบ้านหน้าเราก็ไม่มีคน ไม่มีอะไรสักอย่าง
เจี๊ยบมันขึ้นไปก่อนละเพื่อนมันอะ
พี่ไปพี่
ใช่บ้านนั้นมีคนละบ้านกลางวงมีคนละ
ระวังพี่ ระยะห่างในการวิ่งข้ามลูกนี้ของผมมันอันตรายเหลือเกินช้าหน่อยพี่
พี่ไม่เห็นละชัวร์แล้วมันไปเส้นนั้นแหละแต่ไม่รู้ขึ้นเขาไหมนะ
เงียบว่ะ ไม่มีคนเลย
ถ้ามันไม่ขึ้นเขามันก็ไปบ้านเนี้ยพี่
เออน่าจะไปบ้านด้านล่างนะแต่ยังไม่เห็นใครอ่ะมองอยู่
ไอ้แค่ถ้าเกิดคนนอกจากไปกินคือใครเหรอครับพี่โฟครับ ผมด้วย
อะไรเหรอ
ไปแท็กเกอร์หมดทุกคนอ่ะ ก็ถามไอ้แท็กเกอร์อีกคนนึง
อ๋อ กูด้วยกูด้วย
เป็นหมดเอาจริงก็เป็นหมดอ่ะเออเป็นหมดอ่ะไม่ต้องเล่นในทุกตำแหน่ง
กูเป็นด้วยกูเป็นด้วย
เขานี้
อ่ะ ไอ้เหี้ยบ้าน mark สามมาสี่ตัว
เออ
บ้านมักสี่ไม่เห็นคนนะเออ
บ้านล่างเราไม่มีคน เออข้างล่างเราไม่มีคน
เป็น
แล้วไปไหน
ไอ้เหี้ย
สี่ตัว
วะทางนั้นอะ
บ้านนี้ก็ไม่มี
ที่เล็งเป็นสี่ตัวที่ยืนเล็งเราอะตอนเนี้ยไอ้บ้านมาสามอะ
อ่ะ เดี๋ยวเรา
เฮ้ย
ขอบคุณคุณใบปั่นด้วยนะครับ
เอาแล้วคุยอ่ะยัดแม่ก็มาดิเฮียก็เอานี่อ่ะก็นี่อ่ะก็นี่อ่ะก็นี่อ่ะวัดสุดเหรอไอ้สัตว์
ขอบคุณคุณใบปั่นมากนะครับสำหรับการ subscribe ด้วยนะฮะ ไปเข้าในทิปตุกด้วยเดือนแรก
เป็นไง
thank you มากครับ
นี่นี่นี่
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้กูยิงอยู่กูสแปมอยู่กูสแปมอยู่
นี่ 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 นี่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  ไอ้เหี้ยวัดสุดดีนักเย็ดแม่
น้อยอีกหมอ
นี่อ่ะน็อกอีกรอบนึงซะมึง กูเห็นมันในบีเดี๋ยวกูซ้ำก่อน
เฮ้ย
อะไรพี่
บ้านนี้มีคน
บ้านไหนบ้านซ้ายพี่
บ้านมักสี่
เออได้ยินเสียงแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้วผมยิงได้ผมล็อกได้
ตอนแรกมัน
เราวิ่งกลับเข้าบ้านไปละ
มีสองตัวมีสองตัวพี่กินชิดได้นะมาชนตรงเนี้ย
จะเอาปะ
เอาดิผมจะเอามัน
บ้านข้างหน้ามึงเหรอ
เออกูยิงน็อกแล้ว
หรือบ้านไหน
มาดิ
บ้านหน้ากู
มาดิ มาบ้านมักสี่บ้านมักสี่
อ๋อ รู้เรื่องไอพี่ปะ
ไปด้วยไปด้วย โอเคบอ
ให้พี่ที่ฝั่งไหนเป็ด
อีสัตว์
เนี่ยทิปตรงนี้ไงพี่
แม่รถไม่จะเกยมาเหยียบตีนกูอีกไอ้สัตว์
เพื่อชนจากฝั่งมึงแล้วกันไอเป็ด
เออชนจากฝั่งกูคำได้หมด
ตรง
บ้านยาวอ่ะ
ชนหลังบ้านยาวเลยเพื่อนตรงนี้ไม่ถังขยะอยู่โบมาร์กหนึ่งอ่ะสวยๆเลย
โอ้ย
ชุบแล้วนะชุบแล้วนะ
ไม่สวยแล้วพี่
เชี่ยเชี่ยแล้ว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 โบ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเข้าไปข้างในตัวหนึ่ง อาจจะทิ้งไว้ข้างนอกอีกตัวหนึ่งตัวนี้พี่ยิงน็อกก่อนอันนี้ เจอแล้วเจอแล้ว
เย็ดลูก
โอ้หายคู่เลยเฮีย
ตรงกลาง
หนึ่งพี่ตรงกลาง
ชั้นหนึ่งตรงกลางพี่ ตัวเดียว
บ้านนี้มีตัวเดียว
ระเบิดขอบเสียงเหรอ
สวยพี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเลย
สวย
เดี๋ยวพี่ยิงตัวนี้ให้ ตัวนี้น็อกเหรอไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
ในบ้านมักสอง
กินเหลือหน้าผมตัวเดียว
ที่ปั๊มยามัน
เออ
เดี๋ยวพี่ยื้อตัวนี้ให้
พี่ชุบได้ไหม
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ได้พี่ได้
ได้
โอเค
สบายมากตัวพวกผมอะคือดีเลย
แม่
ไอ้ตัวนี้ไอ้นี่หัวแตกแล้วเดี๋ยวพี่เอาเอง
ไอ้เหี้ยถอด เออ
ไป
ไอ้ซื้อ
แม่งให้กูสองนัดเลยหมวกมึงเต็มปะวะ
กูตามมันไปติดอะบอ
บนหัวเรามาบนหัวเรามาบนหัวเรามาเดี๋ยวพี่ชุบให้เราปีนเข้าไม่ได้นะเราต้องวิ่งออกขวานะ
เออ
มันติดถังขยะ
ปีนเข้าได้ไหมอะพี่
เมื่อกี้พี่ปีนออกมาไม่ได้อะ
อุ้ยอีเหี้ยเม็ดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
พี่ปีนออกมาไม่ได้อะบีเมื่อกี้
อ้าวเหรอมันติดผมหรือเปล่าพี่ที่ปีนออกมาไม่ได้อะผมอยู่ใต้หน้าต่าง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็ดรอดปะ
มันอยู่อย่างนี้มันอยู่อย่างนี้รอดแต่ว่าเอาแค่มันดันลงมาแล้วผมว่านะ
โอเค
เจ็ดแม่เก็บมาอีกรอบไปสัตว์
อยู่ที่ขีดอยู่ที่ขีด
เป็ดรอบแรกไม่เป็นไรเป็ดรอบแรกไม่เป็นไร
เล่น ผมเริ่มแรก
โอเค
มีสโมกไหมเราต้องลงสโมกว่ะ
ได้
มันมีแค่สอง
เชื่อว่ะ
smoke เกี้ยงว่ะ
ตัวนะ
smoke พี่เกี้ยงว่ะเดี๋ยวพี่เก็บศพ
พี่เห็นแค่
ในศพอ่ะพี่มีปะ
ดูอยู่
drop แล้ว drop แล้ว drop แล้วพี่กิน
ศพมีสามมา smoke มีสามมา smoke มีสามมา
คือฟังนะสโมกอะเพื่อให้พี่กลับไปสโมกเพื่อให้พี่
ครับ เข้าใจ
สมมติไอเพจกลับมา
กลับไป
smoke อยู่ smoke เป็นทางให้แล้ว
มันอยู่ข้างบนมันเล่นจากข้างบนมันเล่นจาก
สโมกเพื่อให้พี่คานไป
เหลือ
ข้างบน
smoke ใกล้ใครมี smoke ใกล้ให้ smoke ได้ไหม smoke หน้าประตูเนี่ย
หมดแล้วพี่ผมหมดแล้ว
สมองให้กูสมองให้
smoke ดิเดี๋ยวกูออกไปค้ำให้
ลบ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 
เดี๋ยวกูจะไปเล่นบ้านนี้ให้ไปเล่นนอกบ้านให้
มันเริ่มเน็ตมาละ
แต่พี่อยู่หลัง smoke ช่วยน้องอยู่
ก้อนหินเหรอวะ
อยู่ก้อนหินตัวหนึ่ง
บ้านเราอยู่ในวงอ่ะให้ไปกลับมาให้ถึงบ้านอ่ะ
คานมาหากู
กูคานเข้าบ้านเลยกูคานเข้าบ้านเลย
เออคานมาหากูเนี่ยกูรอรับมึงอยู่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
พี่ไปเล่นนอกบ้านนะพี่ไปเล่นนอกบ้านนะ
โอ้
เฮ้ยมันจะปูสโมกมาเหรอ
วันนี้เรา วันนี้กูมาละกูมาละ
เออมันอาจจะปูสโมกมา ไปรอเลยพี่กีนไปรอดักมัน
ครับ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 พี่ถึงแล้วพี่ถึงจุดที่ยิงได้แล้ว
ออกซ้ายมาตัวหนึ่ง เจ็บ
บีประมาณไหนวะบีสโมกซ้ายใช่ปะ smoke ซ้ายใช่ปะ
ก้อนหินพี่ตรง mark พี่ตรง mark เหลืองเลยตรง mark เหลืองเลยมีหิน
ตรงมันเหลืองนะโอเคพี่เข้าใจแล้ว
แล้วก็ซ้ายของ mark เหลืองอีกทีนึงมีอีก
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปเติมบีดีกว่าพี่ว่าพี่เล่นกับบีดีกว่า work กว่า
ได้พี่ผมอยู่หลังบ้าน
เออเออเออพี่เห็นละ
อ่ะผม mark ให้ใหม่ตรงนี้ผมเห็นตัวหนึ่ง
เออเดี๋ยวพี่โซนบ้านนี้ก่อน้
โอ
ถ้าวิ่งลงซ้ายมายังไงกูก็เห็นนะ
โอเคเ
เอาละ
เฮ้ย
ฮ้ยหลังยิงมา
หลังมาพี่ เล่นนอกบ้านไม่ได้พี่เล่นนอกบ้านไม่ได้ว่ะ
เออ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 
ได้อยู่พี่ชั้นหนึ่งผมก็สวยอยู่
เออเออเนินซ้ายบีมันส่องอยู่พี่หลบพี่หลบพี่ไม่วัดมันอะ รอมันเดินเข้ามาดีกว่าสุดท้ายมันต้องเดินมานะเว้ยมันไม่รอดอยู่แล้วเพื่อน
ใช่ใช่ใช่สุดท้ายต้องเดินมา
เออเราแค่รอ
ผมว่าเป็นจะแตกบ้านใหญ่สามไหมพี่เพราะบ้านนี้ไม่น่าเข้านะ
กูมากูมากูมาแล้ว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 
อยู่เนินนี่นะตัวหนึ่งเนินที่กู mark
เออ รู้รู้รู้ สโมกจะลงมาช้าครับบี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 พี่ฝากบีกดตัวซ้ายให้พี่ได้ปะพี่จะยิง
พี่
ได้พี่เดี๋ยวผมโฟกัส
ประมาณเนี้ย
เดี๋ยว
ตัวซ้ายให้
พี่เห็นหินพี่เห็นหิน mark สี่เดี๋ยวพี่กดให้
อ่าพี่สามารถลักไก่ป่าตอนเขาวิ่งวิ่งมาได้
โอ้ ซ้ายผมก็กดยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันอะนอกบ้านแม่งเล่น
โอเคเข้าใจ
ระวัง
ไม่ได้
เข้าใจ
มันอ้อมเนินไปอย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่ามันอ้อมเดินซ้ายได้นะใช่
ผมโดนไกลๆกดมา
เฮ้ยไอบีพี่ว่ามีความน่าจะเป็นสูงนะทายบอกอะระวังด้วยอ้อมซ้ายมึงมาเก็ตปะ
นี่ขอบคุณ
get พี่
มันไปเดินตัดท้ายบ้านมึงอะเออ
ซับสไครต์ด้วยนะแป๊บนึง
get
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
แต่พี่ไม่เห็นใครวิ่งมาเลยเว้ย
ยังอยู่นะหินเนี่ย
อืมอืมอืม
เอาง่ายผมเล่นชั้นหนึ่งแล้วกัน
เฮ้ยเจ็ดแม่
อะไร
ปลึกระเบิดติด
mark นี่ยิงเข้ามา เจ็บหัวแตกอ่ะยิงหัวแตกไปแล้วเขาไกล
หินหินหินหลังก้อนหินอะมันทำเฮี้ยอะไรวะมันไม่ยอมเดินวะ
ผมรอยิงอยู่
ผมมันช้าไงพี่ หินยังอยู่หินละเพิ่งเข้าหินไปเออ
เห็นละ
อันนี้แฟดเช็คนะแฟดหลอกมัน
บีพี่ว่าความน่าจะเป็นคือน่าจะมาถึงเดินซ้ายมึงสักตัวแล้วเว้ย
ผมก็คิดว่างั้นพี่
เออ เขาเพโซนว่ะไอ้เหี้ย เห็นปะ
ผมไม่เล่นชั้นสองดีกว่าผมทิ้งดีกว่า
มันนอนยิงมา จะเสือกทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องของมึงเลยไอ้เหี้ย แบบ <laughs> ไม่พีคไม่ให้เราได้ไม่พีคให้เราได้แต้มอ่ะไอ้เหี้ยงงว่ะ
ผมวงเราด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอบคุณ subscribe มากนะครับจากคุณเดอะ คลาเครนนะฮะ thank you มากครับผมขอบคุณมากครับ
เฮ้ยคอมเพลนเหลือนะศพตรงพี่อ่ะเอาปะ
แล้วครับคุณไปทีมดุกๆด้วย
เนี่ยผมมาเก็บแล้วพี่
อะไรพี่
เออมา ไม่ได้เหลือด้วย
อ๋อวันนี้อยู่ในห้องนี้เหรอพี่กิน
ใช่ใช่พี่หันเข้ามาเห็นพอดีเฮียตกใจหมดเลยตอนนั้น
สะดุ้งเลยไอ้ที่นี่นิ่งกิ๊บปากบอลเลย
มี
เออ
scope ไกลกว่าสี่ปะ
นี่เอาไม่เอาของพี่ไป6x6เอาละ
มี
ครับ
เฮ้ยแต่เขายังไม่หมดปะถูกปะ
ตรงนี้มันนอนเล่นได้นะเว้ยข้างบนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้พี่
อักสามอ่ะ
เฮ้ยมึงกูถามไปดิมันจะเป็นไปได้ไหมวะที่เขาอ้อมออกมาแล้วเขา
เฮ้ยมันตายแล้วนะไอ้เพโซเนี่ยคนที่ยิงไอ้เป็ดอะจอร์ดเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ ทำไมก็คือมันถ้ามันตายอย่างนี้มันตายแบบนี้คือในแรงเขามีบทลงโทษนะ
เรา เนินนี้ได้ไหมอ่ะเนินที่มาร์กอ่ะบีไปละเดี๋ยวพี่ไปด้วยบี
กูเคยตายอยู่
ผมมาชิดเนินได้ก่อนพี่
เออพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
เฮ้ยตรงนี้เป็นหลุมมะ
เออโอเคเมื่อกี้ขวาบอลออกไปยิงพี่ตรงห้องน้ำ บีต้องเล่นซ้ายกับขวากับพี่อ่ะ
แถวหินเนี่ยแถวหินเนี่ยตัวหนึ่งหินมาร์คสามตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ดูซ้ายให้ก็ได้บี
ใช่เหรอบนหัวเรานะ
ฮะมาสามใกล้แล้วเนี่ย นี่เหรอ
ไม่รู้กูไม่สามารถ mark ได้มันติดต้นไม้แต่มันอยู่ประมาณนั้นอะมันอยู่อยู่ประมาณนั้นอะประมาณแหละ
อ๋อสูงกว่านั้นเหรอ เรารอดีกว่าพี่รอสัญญาณปืนจากพวกมันดีกว่า
ไม่เห็นใครเลยบีพี่ไม่เห็นใครเลย
ผมไม่เห็นหินที่บอกเลยอ๋อหินอยู่ขวาผมเรานี่ไง
ไม่เห็นเลย เออ นะใช่เนินขวาเรามี3ตัว
ห้องน้ำพี่หลังห้องน้ำเลย
เออเดี๋ยวพี่เล่นเนินซ้ายดูให้บีมึงเล่นมึงเราแค่ไป
กระโดดอยู่ โอเค
ตาพอแล้วเออ
มาร์คหนึ่งเป๊ะๆเลยอ่ะมีแน่นอน
เอ้ยอยู่หินนี้เห็นที่กูมานี่มาเงินเนี่ย
อ๋อหินบนโอเค
เออมันติดต้นไม้
ไม่น่าใช้ตีนี้นะ ไม่น่าใช้ตีห้องน้ำนะห้องน้ำขึ้นสายบนตรงนี้เป๊ะ
โอเค
ๆมาโดนข้างบนยิงมาโดนข้างบนกดเกือบน็อกอ่ะ ไม่มีเซตสามตัวนึง
กูตามตูดลงมาอยู่นะ
เออ
แทงตรงไม่ได้ถ้าไปต้องไปหมดนะว่าจะตีหรือเปล่า
ตีดิแต่ว่ากูจะไป
ถ้าตีต้องตีหมดเว้ยแทงตรงไม่ได้ข้างบนมันกดได้
เออ
มา
ไม่กูมาช้อนนี่
มึงมาถึงแค่ตรงกูได้ไหมมึงมาถึงแค่ตรงกูได้ไหมเดี๋ยวให้เป็ดออกไปอีก
ไอบอกตามมาไอบอกตามมาอีก
ไอบีเราพี่ว่าเราขึ้นจากขวาเนินห้องน้ำได้นะเออเนี่ยที่พี่จะบอกอ่ะ
เราแทงเข้าห้องน้ำก่อนพี่ เราแทงเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
ให้เพื่อนมันสองคนเราอ้อมขวาไปเราสองคนเดินไฟหน้า
จะแล้วบอกหน้ากู
เกตพี่เกต
เออ
มองไม่เห็นกูอ่ะ
มันหนีจากข้างบนลงมาไว้เป็ดข้างบนยิงไล่มัน
เห็นละ
หูยเต็มเลยแม่สามตี้สาม
ใจเย็นได้
ถอย
ไอ้
ถอย
ใจเย็น
สามตัว
ก่อนถอยก่อนเป็ดถอยก่อนถอยก่อน
ใจเย็นได้ใจเย็นได้ใจเย็นได้
เฮ้ยเปิดลั่น
ปัด
เริ่มยิงกันแล้ว
พี่กับบีถึงพี่กับบีถึง
อ้าว ตีนะก็เสร็จกูดิ
ดูซ้ายให้หน่อยดูซ้ายให้หน่อย
มึงอ้อมไปเลยกูแฟดไปสองลูก
พี่ผมนี่สองลูกพี่
เดินไปเดินไปพี่แค่ข้างก่อนทำเนินหน้า
แปะอีกสองลูก
หมดตี้หนึ่งนะ
ถึงไว้ระวังซ้ายบนบีระวังซ้ายบนบีตรงเน็ตพี่อ่ะ
อีกมี
ดูผมดูลงมาได้
ข้างบนข้างบนข้างบน
พี่ช่วยค้ำอยู่พี่ช่วยค้ำอยู่
น็อกหนึ่งนะตัวบน
บีพี่เติมมึงบีพี่เติมมึงบีพี่เติมมึง
อย่า
ขวาล่าง
ยิงอ๋อขวาล่างอย่างแม่
น็อกขวาล่างน็อก
สวยบี ระวังซ้ายบนมึง
เหลือข้างบนเหลือข้างบนมันเกยมาแล้ว
บีข้างบนบี
หมด
โอเค
ตาย
ช่วยกู
เย็ดดูเน็ตเป๊ะจัด
พี่โฮซ้ายเออพี่โฮซ้าย
ด้วย
เต็มตีน
ให้
ช่วยกูด้วย
มาแล้วเพื่อนแม่งร้อง
เย็ดแม่ตัวล่างกูยิงได้ไงวะไอ้สัตว์ สมแล้วได้ฝึกมุมนี้มานาน
เฮ้ย มึงระวังเขาย้อนรอยมาสักตีหนึ่งนะแต่พี่ไม่เห็นเลยอะตีข้างหน้าเราตอนเนี้ย
มันมีตี้ที่ผมยิงกดไงพี่คือตี้ที่หินที่บอกอะ
เออ จำได้
ที่จะย้อนรอยเรา
ในหน้าพี่ไม่เห็นใครเลย บนเขาสูงสุดก็ไม่เห็นใครเอ้ยมาแล้วบนเขาสูงสุดพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่ถอยลงพี่ถอยลง เก็บของก่อนไปเลย ดูเขาที่มานะเขาที่มาร์คกู
เก็บก่อวะ
เจอไม่มี option เลยสัตว์เอ้ย
เห็น
ศพมาเก็บศพดิ
เอ้ยมี ศพนี้มี option อยู่
ได้ผมได้ละเกาะแม่งจะหมดว่ะ
เอ้ยมีมอไซค์ด้วย
เกาะเฮียนี่เหลือหนึ่ง
บนขวาสุดไปเลยได้ป่าวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ดูให้
บนขวาสุดเล่นล่างไปเลยปะ
ได้นะได้เป็นทาง slope ตลอดครับ ไปได้ไปได้เอ้ยมันเห็นกูมันยิงกูข้างบนหน้ากู หลังเนินต้นไม้หลังเนินต้นไม้
เราเข้าห้องหน้าเราก็เข้าวงแล้วไอ้โบระวังตี้เศษนะเว้ยถนน
ตรงนี้เลย
เออกูดูกูเช็คเนินอยู่
นะโบ วิร่องกูสวยเนี่ยกูเดินขึ้นในร่องนี้ได้เนี่ย
ขึ้นเลย
จะเข้าวงแล้วเนี่ยโบ
พี่ cover มึงอยู่พี่
บนหัวหน้ากูเลยบี
ผมชิดหน้าได้พี่
เนี่ยเอาคายิงกูเนี่ย
เฮ้ยกูว่าต้องอาจจะต้องช้อนขึ้นไปสักนิดนึงอ่ะบีละไก่ไป
อะไร
ซ้ายตัวหนึ่งบีซ้ายตัวหนึ่งน้อง
เจ็ดพี่ผมจะเอาตัวขวา
พี่ว่าพี่น็อกว่ะเป็นไปได้อยู่
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ซ้ายอ่ะ
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
มันน็อกแล้ว
สวยบีสวยพี่ปั๊มยาเดี๋ยวขึ้นไปพี่ปั๊มยาเสร็จเดี๋ยวขึ้นไปช่วย
มา กูมาบี
เออมึงไปเติมก่อนโบ
เจ็บมากตัวนึงเจ็บมากนะตัวตะกา
อีกสองตัวอีกสองตัวอีกสองตัว
สองตัวสองตัวเพื่อนสองตัว
โบเล่นขึงได้โบเล่นขึงได้ โบฟังพี่นะ
ถึงเฮ้ยซ้าย
เฮ้ยสามตัวสามตัว แล้วบอลนอกกันบอ
พี่เล่นขวาอยู่พี่เล่นขวาอยู่พี่เล่นขวาอยู่โอ้
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
โอ้ย
โห
ตัวนี้เอาได้ตัวนี้เอาได้ตัวเนี้ยตัวนี้ทุกยิงอ่ะพี่เอาได้
เออพี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่
แต่เป็ดเอาได้
ขวาพี่ตัวหนึ่ง
สวย
ตามตาย
สวย
สวย เหลือสี่ตัวสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
สวยไป
เต็มตี้ตรงไอ้เป็ด
สวย
ซ้ายตัวเป็ด
พี่กินไปเลยพี่กิน
ออกขวาสองคนออกขวาสองคนเลยปั๊มยาออกขวาสองคนเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วหน้าพี่ใช่ป่ะพี่
หน้าเป็ดเลยหน้าเป็ดไอเป็ดตีตัวขวาแล้วพี่แทงกลางเลย
ตัวท้าย
เสียสูตรยาวไฮไล
โอ้
ไอ้โบ
ท์สัตว์ปวดแดกเลยทีนี้
ไม่รอมึงโบไม่รอมึงมาเอาด้วยกันเอาด้วยกันเอาด้วยกัน
พี่กินมา กินมา
มันเจ็บมากตัวท้ายมันเจ็บมาก
โดนผู้หญิงยิงด้วยไอเป็ดไอไฟ
ใช่เหรอ
เดินหน้าผมเนี่ย
โอ้ยเย็ดเลย
พี่ชี้ขวาลงมาเห็นแล้วจบจบ ประมาณ
เจ็บนะพี่โผ
ประมาณสามโดนไป3 เมตรโดนไป 3 เมตร
เขาออกซ้าย เหี้ยโผโชว์เกมที่หาย
นี่ไอ้โบก็
ไม่กูกระโดดยิงกูกระโดดยิงนะจามาดม
กระโดดไปเลย
เรียบไปแล้วยิงอยู่ตัวเดียวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ได้สี่ตัว
ไอ้เหี้ย Beryl red dot แม่งไม่ใช่ทางกูจริงว่ะ
มันเป็นทางกูเลยกูว่าแม่งชอบกูชอบเลยเบลลี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวตะกาจริงๆตัวตะกาแม่งควรน็อกเว้ยที่กูหันไปสวนน่ะ
พี่เป็ดน้องมาแล้วน้องไม่อู้ดูพี่ละน้อง
สัตว์เอ้ย
จังหวะมันขาด
ชายเย็นสวัสดีครับ
Beryl red dot แม่งไม่ได้กูแม่งต้องโฮโลอย่างเดียวไอ้เหี้ย
อยู่ทุกคนด้วยนะฮะ
โอ้คิดผ้า
เหนื่อยจัง
เฮียบีเสือกรู้
แต่ตัวที่ยิงช่วยเป็ดโอ้โหเย็บแม่กูอยากกลับไปดู replay เลยสัตว์
เฮ้ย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 เบาไว้เพื่อนเบาไว้ก่อนมึงอ่ะ
เอบีเสือกรู้ดีเว้ยกูจะเอาไฮไลท์ยัดแม่งเกือบตายแล้วเชียว
แหมเดินไม่หยุดเลยไม่รู้ได้ไง W ค้างเชียวไอ้สัตว์
<laughs> แบบรู้ดีนะยัดโล
ถ้าแม่งถอดปุ่ม D กับ A ได้นี่คือแบบตรงอย่างเดียวเลยอ่ะ ดีนะยังมีตัว D ช่วยอยู่ไอ้เหี้ยยังเอียงไปหน่อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้คุย นักแข่งพีบีที่ยิงพี่เป็ดอ่ะอ๋อไม่เขาก็คมเขาก็แม่นอยู่นะ โอ้โห เมตาวงซ้าย
เดี๋ยวซ้ายจัวซ้ายจัว
ซ้ายชัวร์
ใช่ป่าวะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
ก็ไม่ซ้ายอยู่ดีกูว่าวงจบรูน
มัน